กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Guardian Chronicle นะฮะก็เป็นแนว Tower Defense สู้กับชาวบ้านเขาอีกแล้วครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยสำหรับเกมนี้นะครับจะมีด้วยกัน สอง โหมดก็คือ Competitive นะครับแล้วก็ Co-op Co-op นี่คือร่วมมือกันสู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปบวกกับคนอื่นก่อนกันละกันนะครับ Competitive นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการจัด deck จัดตัวละครเดี๋ยวค่อยว่ากันกันละกันครับเล่นแบบบ้านๆไปก่อน ซึ่งตามที่เห็นนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจะสู้กับผู้เล่นอื่นจริงๆนะครับช่วงแรกอาจจะมีการสอนสู้กับบอทบ้างอะไรบ้าง โอเค เริ่มเลยนะครับสำหรับป้อมของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี monster สุ่มออกมา แล้วก็มีบอสด้วยนะครับประจำด่านเนาะแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีเส้นทางการเดินของ monster ครับผมก็สร้างตัวละครเลยกันแล้วกันครับวิธีการสร้างก็แค่ไปแตะบริเวณนี้ครับซึ่งเราไม่สามารถเลือกตัวละครได้นะครับตัวละครมันจะออกมาเองนะครับสุ่มเข้าใจยังมันจะสุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกให้ดีแล้วกันว่าจะเอาตัวไหนไว้ตรงไหนนะครับและนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเป็นตัวละครตัวเดียวกันเราสามารถลากมาผสมแบบนี้ได้ด้วยนะครับมันก็จะเก่งขึ้นนั่นเองแล้วเรื่องของฮีโร่เนี่ยมันก็ต้องรอพลังงานนะครับมันจะไม่สามารถที่จะออกมารัวๆได้เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นก็แค่นี้แหละครับส่งฮีโร่ลงไปสู้มีเวลาก็สามารถที่จะเอาไปผสมเพื่อให้ตัวละครมันเก่งขึ้นได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหวกันปะวะเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวนะมีการหลุดกันเกิดขึ้นครับไม่เป็นไรส่ง unit ไปก่อนเลยเยอะๆเยอะๆส่ง unit ไปเยอะๆอุ้ยไอตัวนี้มันตีใกล้ไม่ค่อยชอบเลยคนแค้เนี่ยนี่เลยกันยิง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 ไปเร็วเร็วสู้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 ไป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 ไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะไหวครับไม่เป็นไรครับส่งฮีโร่ลงไปเยอะๆก่อนละกันเดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีเดียวตัวนี้ก็เป็นหนังกระติกยิงได้ไกลอยู่ครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับตรงนี้เออเป็นคอนทุบครับผมตรงนี้แล้วกันตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่งคอนทุบโอเคทุบไปเยี่ยมครับผมตอนนี้จะชนะแล้วครับดูฝั่งศัตรูดิเลือดจะหมดแล้วชนะแล้วครับผม <laughs> รอดไปครับแมตช์นี้ยังไม่สะใจเอาใหม่เอาใหม่กด prepare ใหม่เลยนะครับก็กด start battle ต่อนะครับไต่ rank ไปเรื่อยๆครับผมรอบที่สองมาครับฮีโร่ช่วงแรกๆก็ยังเหมือนเหมือนกันนะไม่มีอะไรพิสดารมากนักนะครับโอเคยังไม่เจอบอสเลยเนาะแมตช์เมื่อกี้สร้างก่อนเลยแล้วกันครับสร้างอยู่ในนี้แหละจะได้ตีโดนเออเดี๋ยวค่อยผสมตัวทีหลังครับเอาฮีโร่ลงไปเยอะๆก่อนสังเกตอะไรไหมเวลาเราฆ่า monster แล้วนะ monster มันก็จะไปเกิดฝั่งตรงข้ามด้วยนะเพราะฉะนั้นยิ่งฆ่าเยอะๆก็ยิ่งดีครับจะเป็นการกดดันศัตรูคู่ต่อสู้นั่นแหละโอเคไปฆ่าเยอะๆฆ่าเยอะๆเหมือนมีตัวน้ำแข็งมาด้วยครับมันทำให้พวกเราตีช้าลงใช่ไหมไม่รู้แหละตอนนี้ก็ส่ง unit level หนึ่งไปรัวๆก่อนครับ โอเค เยี่ยมครับตอนนี้สูสีครับสูสี ไอตัวสโลมาอีกแล้ว โอเค รอบนี้รู้สึกจะสูสีกว่าแมตช์เมื่อกี้เนาะรอบนี้น่าจะได้เห็นบอสกันละ โอ้ยตัวนี้ระยะใกล้เหรอเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัวสโลมาอีกแล้วครับ โอเคต่อไปตัวหนังกระติกอ่าไว้ตรงนี้แล้วกันมันยิงไกล เฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเร็ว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  เร็ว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  สงสัยต้องเริ่มผสมตัวบ้างแล้วเนี่ย ไม่อย่าผสมตัวไปเวรกรรมผสมแล้วดันอ่อนกว่าเดิม ไม่ได้อ่อนกว่าเดิมหรอกระยะมันใกล้กว่าเดิม โอเคครับก็ตอนนี้เป็นบอสแล้วนะครับต่างคนต่างไม่เสียเลือดเลยนะครับถึงบอสแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันละกันว่าจะไหวไหม เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยศัตรูมันมีชาร์จโจมตีด้วยว่ะโหมึน มึนเฮ้ยอย่างนี้ไหวปะเนี่ย อาจจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวสร้างฮีโร่เพิ่มแล้วกัน โอเค ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้น่าจะได้อยู่ครับน่าจะไหวน่าจะไหว อีกนิดเดียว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 เออเรียบร้อยครับชนะได้ครับผมศัตรูล่ะศัตรูชนะได้เหมือนกันครับแหมน่าเสียดายน่าเสียดาย หลังจากนี้คงจะต้องเริ่มเพิ่ม unit แล้วนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันตีระยะใกล้ไง นักดาบไว้นี่แล้วกันนี่ก็ได้เนาะจะได้โจมตีโค้งตรงนี้ได้ด้วย ตัวที่ระยะใกล้ๆหรือว่าไม่ค่อยเก่งอ่ะผมจะผสมผสมไปก่อน คือไอ้ที่เป็นครึ่งคนครึ่งงูเนี่ยไอ้นี่มันตีช้าแต่มันตีแรงนะมันตีช้าแต่มันตีแรง หนังกระติกอัปเกรดหนังกระติกแล้วกันเออนักดาบเยี่ยมไปเลย ต่อไปนักดาบก็เดี๋ยวนี่แล้วกันเดี๋ยวเอานักดาบหย่อนตรงนี้โอ้ได้นักดาบอีกแล้ว ไหวไหมนะโอ้โหโคตรถึกเลย เร็ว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 ลงไปลงไปเอาค้อนไปทุบ เอ้ยเหมือนจะเริ่มไม่ไหวแล้วครับ มันจะเริ่มไม่ไหวแล้วอะ เวรกรรมรอบนี้แพ้ได้เลย โดนไปแล้วหนึ่งดอกครับผม เรียบร้อยผมชนะศัตรูแตกก่อน <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราไปลอง co-op mode ดูก่อนเลยกันละกันนะครับว่าจะเป็นไงต่อเนาะก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้สามคนนะครับแต่ว่าต้องมีเพื่อนก่อนนะแล้วเพื่อน add ตรงไหนนะครับก็ให้เราดูตรงนี้ครับด้านซ้ายครับโซเชียล มันก็จะมีระบบเพื่อนอยู่ด้วยเห็นไหมครับแล้วก็สามารถชวนเพื่อนเข้ามาได้นั่นแหละแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนนะฮะในเกมนี้ก็ quick match ไปหาเอาดาบหน้าเลยกันแล้วกันนะครับ
A few moments later.
ดูเหมือนว่าผมจะมาเล่นดึกเกินไปนะครับไม่มีใครให้เล่นด้วยเลยหาเพื่อนไม่เจอครับผมก็งั้นขอละไว้ในฐานที่เข้าใจกันละกันคือมันต้องช่วยกันมันจะแบ่งเป็นสองเลนนะครับก็คือเรากับเพื่อนจะช่วยกันนะครับไม่ให้ศัตรูเข้ามาตรงกลางตามภาพนี้นั่นแหละนะอันนี้ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไม่รู้จะ test ให้ดูยังไงเนาะเอาล่ะทีนี้ระบบอื่นๆของเกมนี้มีอะไรบ้างท่านผู้ชมจะเห็นด้านขวานะครับผมเปิดหีบได้แล้วใช่ไหมก็มารับรางวัลกันหน่อยครับ ก็ได้พวกเงินได้พวกเศษของตัวละครเนาะไว้ใช้ในการอัปเกรดแล้วก็สามารถที่จะถ้าถ้าเกิดตัวไหนเรายังไม่มีอ่ะเราก็สามารถจ้างเพิ่มได้ไงก็มาดูตรงนี้นะครับเก็บแรงเก็บแต้มไปเรื่อยๆแล้วก็มาเปิดกล่องนะครับ อืมก็ได้ตัวละครเพียบเลยเห็นไหมครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมี Guardian Pass ด้วยอันนี้ก็คือ Season Pass นั่นแหละอันนี้น่าจะรู้จักกันเนาะก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลมากขึ้นถ้าเกิดไม่ซื้อก็จะได้น้อยลงเท่านั้นเองส่วนอีกอันนึงนะครับจะเป็นตัวของ scout นะครับซึ่งอันนี้คือต้องใช้เพชรนะครับแต่ว่าผมไม่มีอ่ะใครมีก็มาเปิดดูกันแล้วกันจะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือแบบตู้ raid ใช่ไหมก็คือจะมีโอกาสได้สองคนนี้มากขึ้นแล้วก็เป็นตู้ทั่วไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนพวกรางวัลหรือของฟรีนะครับจะอยู่ด้านซ้ายล่างครับพอดีหัวผมบังอยู่มันคือระบบ quest ซึ่งมันไม่มีให้รับหรือว่าของรางวัลที่แจกมาเป็นเพชรเลยนะไม่มีเลยนะที่เป็นทับทิมอ่ะไม่มีเลยเพราะนั้นอาจต้องเติมเงินนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันมันไม่แจกเลยดูดิ <laughs> แจกแจกแต่เงินในเกมแล้วก็พวกเศษของตัวละครอะไรเงี้ยเนาะส่วนตัวละครที่เราเปิดเปิดกันเมื่อกี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรง deck ก็สามารถที่จะมาจัดได้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยเนาะเมื่อกี้เราเปิดตัวละครมาได้เพียบเลยใช่ไหมครับก็อัปเกรดได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็อัปเกรดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันนะครับส่วนการจัด deck ก็ไม่มีอะไรเนาะคือเราก็ดูตรงเนี้ยครับเห็นไหมแล้วก็กด use แล้วเราก็แทนตัวละครที่เราคิดว่าเราไม่ใช้เท่านั้นเองแล้วท่านผู้ชมจะเห็นมันจะมีระดับความ rare ด้วยเห็นไหมครับคืออันเนี้ยมันก็จะมีความ rare ที่มากกว่าตัวข้างบนไงข้างบนมันเป็นสีเทาๆใช่ไหมไอ้พวกนี้สีฟ้าก็จะ rare มากกว่าและเดี๋ยวในอนาคตจะมีสีม่วงแล้วก็จะมีสีทองด้วยเพราะฉะนั้นก็เล่นไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะ rank สูงขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ยก็จะได้รับพวกตัวละครที่ rare มากขึ้นนะครับแล้วก็ก่อนจะนำไปใช้อ่ะดูความสามารถหน่อยก็ดีนะว่ามีความสามารถอะไรเช่นอันเนี้ย จะทำให้ศัตรู stun นะครับแล้วก็ skill damage ของเขาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะโคตรแรงเลยนะเนี่ยแล้วเราก็สามารถดู ดี พี เอส โดยรวมได้นะครับว่าต่อวินาที damage ประมาณเท่าไหร่นะครับดูตรงนี้ก็ได้นะเผื่อเราจะเน้นสาย ดี พี เอส อ่ะเราก็ไปลองดูหลายๆตัว อย่างเช่นในเนี้ย ดี พี เอส น้อยนะครับอ่าก็ลองดูกันแล้วกันนะแต่ละตัวละครจะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าก็จะมีของฟรีแจกด้วยอย่าลืมมารับนะครับ ฟรีทุกวันนะครับ อันนี้ ก็ได้เงินได้ตัวละครเห็นไหมครับ ก็ตามนี้แหละนะของฟรีก็มีนะครับ เล่นไต่ตามแรงก็มี อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะช้อปปิ้งอะไรก็ดูแล้วกันนะครับ ก็มีทั้งช้อปปิ้งโดยการใช้เงินในเกมแล้วก็พวกทับทิมนะครับ อันดับต่อไปคือการ scout นะครับ คือการเปิดกระป๋องเนี่ยแหละครับ มันเมนูเดียวกันนะ ตรงนี้กับตรงนี้เมนูเดียวกันนะครับ ส่วนอันต่อไปโซเชียลก็พูดไปแล้วเรื่องของการ add เพื่อนใช่ไหมครับ อันสุดท้ายก็เป็น quest ก็พูดไปหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นเกมแนว Tower Defense สู้กันตัวต่อตัวนั่นแหละครับ ก็เห็นว่าช่วงนี้มีมาหลายเกมเนาะที่เน้นสู้กับคนอื่นอะไรแบบนี้นะฮะ ก่อนจากลากันไปก็เดี๋ยวเราไปดู option กันหน่อยดีกว่า ด้านขวาบนนะครับ จะเห็นว่ามี setting อยู่ตรงนี้เลย พอเราเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าหน้าแรกเป็นการจัดการเกี่ยวกับ ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วก็จะมีการปรับพวกกราฟงกราฟิกต่างๆ ปรับได้ตรงนี้เลยอ่าเรื่องของการปรับเสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ เออลืมพูดถึงเรื่องภาษาเลยภาษาจะอยู่ในหมวด general นี่แหละเลื่อนลงมาด้านล่างครับ มันจะมีภาษาอยู่ แต่ว่าตอนนี้มีแค่อังกฤษกับเกาหลีเท่านั้นนะครับ ในอนาคตถ้ามันมีภาษาไทยก็มาปรับกันตรงนี้แหละนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเนาะปรับกันได้ตัว setting ได้เลยนะครับ แทบจะทุกเกมก็ปรับที่เดียวกันนั่นแหละ <laughs> โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองมาเล่นกันดูกันละกันเนาะ